ว้าว ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างหวังอี้ป๋อและเซียวจ้าน ไม่เคยล้มเหลวที่จะสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆ เลยจริง ๆ ทุกครั้งที่พวกเขาปรากฏตัวด้วยกัน มักจะมีช่วงเวลาเล็กๆ ที่รู้สึกอบอุ่น หอมหวาน และเต็มไปด้วยเคมีที่เข้ากันอย่างน่าเหลือเชื่อ จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่ฐานแฟนคลับของพวกเขายังคงเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ตามกาลเวลา แฟนๆ หลายคนบอกว่า การได้ดูอี้ป๋อและเซียวจ้านมีปฏิสัมพันธ์กัน ก็เหมือนกับการดูคนสองคนที่เข้าใจกันและกันโดยไม่จำเป็นต้องใช้คำพูด และครั้งนี้โมเมนต์ของพวกเขาก็กลายเป็นไวรัลอีกครั้ง หลังจากถูกจับภาพได้โดยแฟนไซต์หลายบ้าน ที่รีบแชร์ลงโซเชียลมีเดียทันที แม้จะเป็นช่วงเวลาที่เรียบง่าย แต่ความเรียบง่ายนั้นเองที่ทำให้มันพิเศษสุดๆ ในงานอีเวนต์งานหนึ่งที่พวกเขาเข้าร่วมด้วยกัน มีคนเห็นหวังอี้ป๋อและเซียวจ้านหายตัวไปจากฝูงชนชั่วขณะ แฟนๆ ที่สังเกตการเคลื่อนไหวของพวกเขาเห็นว่า พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ที่เงียบสงบกว่าบริเวณหลังเวที ไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางของพวกเขาคือที่ไหน แต่กล้องของแฟนๆ ก็สามารถจับภาพการโต้ตอบเล็กๆ น้อยๆ นี้ได้ ซึ่งทำให้ทุกคนตื่นเต้นจนแทบคลั่ง เซียวจ้านถูกเห็นว่ามาถึงก่อน และยืนรออยู่ใกล้เก้าอี้ในขณะที่เล่นโทรศัพท์ ไม่นานหลังจากนั้น หวังอี้ป๋อก็เดินเข้ามาด้วยฝีเท้าที่กระฉับกระเฉง ราวกับว่าเขารู้ดีว่าเซียวจ้านกำลังรอเขาอยู่ ทั้งสองแลกเปลี่ยนรอยยิ้มให้กันทันที และเพียงแค่นั้นก็เพียงพอ ที่จะทำให้แฟนๆ รู้สึกเหมือนกำลังดูฉากในละครโรแมนติก อี้ป๋อนั่งลงข้างๆเสี่ยวจ้าน โดยเอียงตัวเล็กน้อย แสดงให้เห็นถึงความสบายใจขั้นสุดที่เกิดขึ้นเฉพาะเวลาอยู่กับคนที่สนิทใจจริง ๆ ไม่มีการพูดคุย มีเพียงภาษากาย อี้ป๋อใช้ไหล่กระแทกไหล่ของเสี่ยวจ้านเบาๆ และเสี่ยวจ้านก็หัวเราะเบาๆ ก่อนจะกระแทกไหล่กลับ ช่วงเวลาสั้นๆ นี้ถูกแฟนๆ เปิดดูซ้ำหลายร้อยรอบ เพราะมันดูเป็นธรรมชาติ spontaneous และจริงใจ แม้ว่าทั้งสองจะไม่ได้อยู่หน้ากล้องหลักอย่างเป็นทางการ แต่วิธีที่ปฏิบัติต่อกันยังคงเต็มไปด้วยความอบอุ่น นอกจากนี้แฟนๆ บางคนยังสังเกตเห็นสิ่งที่น่าสนใจมาก อี้ป๋อถือขวดน้ำมาสองขวด และเขาก็ยื่นขวดหนึ่งให้เซียวจ้านทันที เซียวจ้านรับไปโดยไม่ลังเล ราวกับเป็นนิสัยที่ทำมานาน แฟนๆ หลายคนคาดเดาว่า อี้ป๋อมักจะใส่ใจความต้องการของเซียวจ้านเสมอ โดยเฉพาะเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างเครื่องดื่ม ขนม หรือความสะดวกสบายในกองถ่ายและงานต่างๆ อีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักเกิดขึ้น เมื่ออี้ป๋อแตะหลังเซียวจ้านเบาๆ ขณะที่มีทีมงานเดินผ่าน ท่าทางนั้นดูเหมือนสัญชาตญาณในการปกป้อง เพื่อให้แน่ใจว่าเซียวจ้านจะไม่ถูกชนหรือขวางทาง แฟนๆ ที่เห็นเหตุการณ์ต่างคอมเมนต์ทันทีว่า อี้ป๋อขึ้นชื่อเรื่องการเป็นคนใส่ใจ แม้ภายนอกจะดูเย็นชาในที่สาธารณะ แต่เมื่ออยู่กับเซียวจ้าน ความอ่อนโยนของเขาจะปรากฏชัดเจนหลังจากนั่งด้วยกันเพียงไม่กี่นาที หลังจากนั่งด้วยกันเพียงไม่กี่นาที ทั้งสองถูกเห็นว่าคุยกันเบาๆ ราวกับกำลังปรึกษาเรื่องที่มีแค่พวกเขาเท่านั้นที่เข้าใจ เซียวจ้านก็มองพื้นและหัวเราะเป็นระยะ ในขณะที่อี้ป๋อมองเขาด้วยสายตาที่ทั้งซุกซนและเต็มไปด้วยความรัก สำหรับแฟนๆ ช่วงเวลานี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ได้แค่เป็นเพื่อนร่วมงาน แต่ยังเป็นเพื่อนสนิทที่เข้าใจกันในแบบที่หาได้ยาก สิ่งที่ทำให้แฟนคลับตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมคือ ตอนที่อี้ป๋อจู่ๆก็เอื้อมมือไปจัดผมให้เซียวจ้าน ท่าทางนั้นดูเป็นธรรมชาติสุดๆ เหมือนเป็นเรื่องปกติที่ทำกันประจำ เซียวจ้านปล่อยให้ทำและยิ้มเล็กน้อย ราวกับคุ้นเคยกับการดูแลของอี้ป๋อเป็นอย่างดี เสียงกรีดร้องในใจของแฟนๆที่อัดคลิปไว้นั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ไม่แปลกใจเลยที่วิดีโอสั้นๆนี้จะติดเทรนด์ในหลายแพลตฟอร์มทันที แฟนๆ หลายคนทำวิดีโอตัดต่อ ใส่ slow motion และเพลงประกอบสุดโรแมนติกเพื่อเพิ่มบรรยากาศของการโต้ตอบที่แสนหวาน บางคนถึงกับบอกว่า เคมีของอี้ป๋อและเซียวจ้านเหมือนคู่ที่รู้จักกันมาหลายปี พวกเขาไม่ต้องพยายามแสดงความสนิทสนม เพราะความใกล้ชิดนั้นเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นอกเหนือจากโมเมนต์หลังเวที ยังมีวิดีโออื่น ๆ ที่แสดงให้เห็นว่าทั้งสองให้กำลังใจกันและกันในระหว่างการแสดง เมื่อกล้องหลักไม่ได้จับภาพ อี้ป๋อมักจะเหลือบมองเซียวจ้านและพยักหน้าเล็กน้อย เซียวจ้านก็จะตอบกลับด้วยท่าทางที่คล้ายกัน แฟน ๆ มั่นใจว่าทั้งสองมีภาษาลับที่เข้าใจกันแค่สองคน สิ่งที่ทำให้แฟนคลับหลงใหลยิ่งกว่าเดิมคือ ตอนที่ทั้งสองเดินออกจากงาน เซียวจ้านเดินช้ากว่าเล็กน้อยเพราะกำลังคุยกับทีมงาน และโดยไม่ต้องรอช้า อี้ป๋อก็หยุดเดินและหันกลับมามองเพื่อให้แน่ใจว่าเซียวจ้านเดินตามมาทัน พอเห็นเซียวจ้านเดินเข้ามาใกล้ อี้ป๋อก็ค่อยๆเดินถอยหลังไปอยู่ข้างๆเขา แฟนๆที่เห็นเหตุการณ์นี้ต่างคอมเมนต์ว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติ นักวิเคราะห์จากบ้านแฟนสายยังพูดถึงสีหน้าของอี้ป๋อเวลาอยู่กับเซียวจ้าน ว่าดูอ่อนโยนขึ้น ผ่อนคลายขึ้นและใส่ใจมากขึ้น เช่นเดียวกับเซียวจ้านที่ขึ้นชื่อเรื่องความเป็นมิตรและสุภาพ แต่ดูเหมือนจะมีรอยยิ้มที่แตกต่างออกไปเมื่ออยู่กับอี้ป๋อ เป็นรอยยิ้มที่จริงใจ ลึกซึ้งและเป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วย โดยพื้นฐานแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างหวังอี้ป๋อและเซียวจ้าน คือหนึ่งในมิตรภาพลูกชายที่แข็งแกร่งที่สุดในวงการบันเทิงจีน ทั้งสองผ่านอะไรมามากมาย ตั้งแต่การถ่ายทำที่ยากลำบาก แรงกดดันจากสาธารณะ ไปจนถึงอาชีพการงานที่พุ่งทะยานไม่หยุดนี้ เคมีที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินี้ทำให้แฟนๆ รู้สึกเหมือนกำลังดูคนสองคนที่สนับสนุนกันและกันอย่างไม่มีเงื่อนไข โมเมนต์หวานๆ อย่างที่ถูกจับภาพได้ เป็นหลักฐานชัดเจนว่าความใกล้ชิดของพวกเขาไม่ใช่แค่ภาพลวงตาหรือพิธีการ แต่พวกเขาสบายใจต่อกันจริงๆ เมื่อพวกเขาอยู่ด้วยกัน โลกสีวิไลรอบตัวเขาดูเหมือนจะจางหายไป เหลือเพียงความผูกพันที่อบอุ่นและเชื่อใจกัน ยิ่งมีโมเมนต์แบบนี้ปรากฏออกมามากเท่าไหร่ ฐานแฟนคลับก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ยังไปกว่านั้น หากเรามองย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นในกองถ่ายปรมาจารย์ลัทธิมารที่พวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันหลายเดือน ทั้งคู่มักจะถูกจับภาพได้ว่าเล่นซนกันเหมือนเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งไล่จับหรือการแกล้งกันในกองถ่าย สิ่งเหล่านี้ได้หล่อหลอมพื้นฐานความไว้ใจที่แน่นแฟ้น แม้กระทั่งในปัจจุบันที่ตารางงานของทั้งคู่แน่นขนาด จนแทบไม่มีเวลาหายใจ แต่ทุกครั้งที่มีโอกาสได้ร่วมงานเวทีเดียวกัน สายตาของอี้ป๋อจะคอยมองหาเซียวจ้านเสมอ เหมือนมีเรดาร์ส่วนตัว แฟนๆ มักจะจับสังเกตได้ว่า แม้จะยืนห่างกันคนละฟากเวที แต่สายตาของพวกเขามักจะบรรจบกันเสมอ มันคือความใส่ใจที่ไม่ต้องร้องขอ หลายครั้งที่เราเห็นอี้ป๋อดูเบื่อหน่ายกับสิ่งรอบข้าง แต่ทันทีที่ได้ยินชื่อเซียวจ้าน หรือเห็นเขาเดินเข้ามา แววตาของเขาจะเปลี่ยนเป็นประกายสดใสทันที และสำหรับเซียวจ้านผู้ที่เป็นพี่ชายที่แสนอบอุ่น เขามักจะเป็นคนที่คอยดึงสติและปลอบใจอี้ป๋อ ในยามที่น้องชายคนนี้บุวายหรือตื่นเต้นเกินไป ความสมดุลระหว่างความร้อนแรงและความกระตือรือร้นของอี้ป๋อ กับความนิ่งสงบและอ่อนโยนของเซียวจ้าน คือผสมที่ลงตัวที่สุด สิ่งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความจิ้นในสายตาแฟนคลับ แต่มันคือมิตรภาพที่บริสุทธิ์และหาได้ยากในวงการที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน หลายคนยังจำภาพที่พวกเขากระซิบกระซาบกันบนเวทีงานประกาศรางวัลได้ดี ที่แม้เสียงรอบข้างจะดังแค่ไหน แต่พวกเขาก็สร้างโลกส่วนตัวขึ้นมาได้เสมอ การกระทำเหล่านี้ตอกย้ำว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความสัมพันธ์ของป๋อจ้านก็ยังคงเป็น safe zone ของกันและกันเสมอ แฟนๆ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า มิตรภาพที่สวยงามนี้จะยั่งยืนตลอดไป และเราจะได้เห็นรอยยิ้มที่จริงใจที่สุดของพวกเขาแบบนี้อีกในอนาคต เพราะทุกครั้งที่หวังอี้ป๋อและเซียวจ้านอยู่ด้วยกัน มันคือเรื่องราวดีๆ ที่เยียวยาหัวใจแฟนคลับได้อย่างแท้จริง